มันเข้าไปเข้าบ้านได้ไหม
เดี๋ยวบ่กินเลยเนาะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เมียอยู่บ้านเนี่ยนะ
นะท่านสุมพร
เกาแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
ได้เรื่องเนาะมื้อนี้เนาะ
เยี่ยมก็
กินเรื่อง
ยังมีของแท้ เห็นตอนอยู่ห้องผักด้วย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ton channel เนาะ มื้อนี้ตนเองก็จะมาขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่า ช่วยติดตามบ่าวต้น นับแต่สร้างช่องพู้นแหละเนาะ นับแต่บ่าวต้นสร้างช่องแต่เดือน 7 พู้นเนาะ มาฮอดปัจจุบันก็หลายเดือนเติบเนาะ เกือบเข้า 7 เดือนเนาะ ก็มาฮอดเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ติดตามแล้วประมาณ 1,000 กว่าคนเนาะ ก็ชั่วโมงก็ครบแล้วเนาะพี่น้อง เหยียบ 5,000 กว่าเนาะ มื้อนี้ตนเองก็จะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าช่วยกดปุ่มติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางใกล้ทางไกล พี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเนาะ และก็พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย และก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาบ่เนาะ หรือว่าอยู่ไต้หวัน และประเทศอื่นๆเนาะ ที่รับชมคลิปและติดตามคลิปของบ่าวต้นเนาะ ก็ขอบใจทุกคนเนาะ ก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเนาะ เฮงๆรวยๆ เจริญในหน้าที่การงานหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ตนเองก็มีโอกาสเนาะ ก็ได้พาอ้ายน้องมาเฉลิมฉลองเนาะ ซับสไครบ์เนาะ มื้อนี้ก็เอาเป็ดมาสองโตเนาะพี่น้อง เพื่อมาเฉลิมฉลอง 1,000 ซับเนาะ แล้วก็มีซี้นแบ้เนาะ ก็เอามาอยู่ 10 โลเนาะ ซื้อซี้นแบ้มาอยู่ 10 โลเนาะ
ออกไปก็โทรเอา
เด้บ่วง ไอ้สมเอาน้ำถอกใส่แหน่ แล้วเอาบ่วงมาแหน่ นี่เฮาก็สิปิ้ง แล้วก็สิเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ เป็ดอ่อน ขนบัวอยากหลายพี่น้อง กินเป็ดก่อนจะกินแบ้ หิวเลย
หิวเลยเนาะ
โอ้ ข้าวยังบ่ได้ <laughs> กินก่อนว่ะ เดี๋ยวแป้งก้าวได้บ่เลยเดี๋ยวแป้งนะ
ยังบ่ง่าย
เดี๋ยวมันกล้ามแล้ว เอาอีกสัก เดี๋ยว
ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจ น้ำจริง
อีก2 นาที อีก2 นาทีพอปลาแล้ว
น้ำไม่ใส่ ใช่ต้นน้ำป่า
เมื่อเข้าไปเข้าบ้านเนี่ยมั้ย
เป๊ปซี่ในซอง
นอนอยู่ทุ่งนะครับ
เจ้าจอก5,000ให้ดิ
ว่าไงลูก
มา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 เจ้ามาขึ้นมาเจ้า
ใส่ข้าวคั่วอีกเนาะ
มาเด้อมาเด้อถือมาเองเด้อ
เด้อ เจ้าเด้อขึ้นมาเด้อ
เดี๋ยวมากินกันเนาะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เมียอยู่บ้านเนี่ยนะ
โยก ตัวนี้โยกขึ้นกับแฟน
มันเปิดที่นั่งกันมึง
มันบ่ลงผังมันแต่ตัวนึงไปกล้ามอยู่เนาะ
มือประกันอยู่เนาะเป็นตัวช่างอยู่อี
ออกรอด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 ไปวัน
นะทานสุมพร
เกาแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บผู้ครับ
ได้เรื่องเนาะมันนี้เนาะ
ครับเลย
คักคัก พาเข้าสามัคคี พอดีเที่ยง
เดี๋ยวเป็นจ้าถ่ายแล้ว
บ่ายแล้วเนาะบ่ายโมงปลายแหละพี่น้อง ใกล้จนนั้น
แซ่บบริแซ่บบริแซ่บ
พอดีเป็นข่าวเชียงเมียงเลยเนาะพอดีแซ่บ ข่าวกระติบเดียวได้นี่เบิ่งจะคนสองสี่หก
ยังไม่ห้องแก้มนะเนี่ย ยังไม่เก่า
กินของแกมเอาบ่เน้นเข่าเด้อ
ยังไงหนู
เกมไม้ ว่าอะไรที่จะในคลิปคนแล้วบอกว่า คลิปมันอันตราย
ถ่ายอย่างแล้วว่าจะเป็นไงเรา
เกี่ยวก็
กินเลือดแล้วมากินใจ กบสูตรนะ
จับปาก
ร้อนเลยดิ ก็จบลงไปแล้วครับ ตรงนี้ ของแท้ เห็นตอนอยู่ห้องผักด้วย
ไม่ค้างเลย ดีงามงามปิ้ง
บริวนนะพากินใหม่ตัว
ยังไปแล้วกับถ่ายนะ
กาจับ ยังบ่แล้วนะมันต้องได้ 9 นาที
บอกมาเนี่ย ดูดับมา ไปมากินเบรกเนี่ยบอกมาเนี่ย
เป็นได้ใจแสงอาหารไหมนี่
นะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
กินอยู่บ่เบงนะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เบรกเป็นนะเมื่อเบรกมาเป็นเบรกฮะ
ที่ลอยที่พันที่ครบยังก็ครบพันนะ
พันกว่า
เออที่บวกเข้าไปอีกมือนี้เอาบวกซับไครเข้าไปอีกนี่
พันกว่า Subscribe มื้อนี้เอาเพิ่ม
ถ่ายเทปปลากัน
กินแล้วแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวง
กินเป็ดอีกก็ล่างสวยเลยเนี่ย
นี่ก็ ล้างนะไว้ยืมเข้าบ้านหลวงเก้าไว้แบบนี้ นี่จะไว้ ล้างหลวงไม่ได้ละ
กินอยู่ได้เป็ดหรือเป็นชอบ
โอ้ ก็ว่าอยู่ โอ้เราคิดบ่ได้เราแต่แป้งมันขึ้นแล้ว
แล้วเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ยังเหลือแต่ผู้กิน
นี่เด้อนี่
เนาะ
เปิดกันหน่อยนะ
เด้ เหลือหลายเติบปิ้งเป็ดนี่ กาจับ ยังมีผู้กินนำอยู่ ผู้ล้างถ้วยก็ล้าง
ไปเอาหมูปี้